นิยามความเป็นเศรษฐศาสตร์หรือเศรษฐกิจฉบับโพธิรักษ์ หนึ่ง เป็นประโยชน์คุณค่าต่อชีวิต คนทุกคนในโลก สอง ไม่เป็นโทษไม่เป็นภัยต่อใครๆต่ออะไรเลย สาม ไม่ยึดบุญยึดคุณกับใครๆเลย สี่ มีแต่คุณลักษณะของการให้การเสียสละ การทำเพื่อผู้อื่น ห้า จึงเท่ากับมี พลังงานที่เกิดอยู่ที่สร้างสรรค์ให้แก่ทุกสรรพสิ่ง อยู่ในโลกไม่ปรากฏตัวเจ้าของ หก คนผู้สร้างเอง ทำเองก็ทำชนิดไม่มีตัวตน ไม่ถือว่าของตน เจ็ด ชนี้แหละคือ ปัญญาของผู้ไม่มีตัวตน แปด และคือ ความจริง ที่เป็นปรากฏการณ์จริงเกิดอยู่ในโลกให้แก่โลกให้แก่มนุษยชาติ แก่ธรรมชาติ เก้า สิ่งดีพิเศษวิเศษสุดนี้ ไม่ลึกลับ อยู่แต่ในห้วงความคิดเท่านั้น แต่ มีจริงแท้สัมผัสได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจ จริงๆ
พ่อครู สมณะ โพธิรักษ์ 19 พฤศจิกายน 2566